งานเงาะที่ไม่ใช่มีเงาะขาย เป็นชื่อเทศกาลงานเงาะ ขนมจีนหวานเย็น สองฝั่งก็จะมีแต่ของกินนะทุกคน คนเริ่มมาแล้วเยอะแยะแล้ว
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมาตอนนี้ร้านนาวากาชาดกิ่งกาชาดอำเภอบ้านนาสารตอนนี้ท่านปลัดอาวุโสกำลังบรรจุรางวัลลงในลูกไข่ ตอนนี้กำลังบรรจุรางวัลลงในลูกไข่ เพราะฉะนั้นขอเชิญพ่อแม่พี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมาได้เป็นสักขีพยานในการบรรจุรางวัลลงไปในวันนี้ เมื่อสักครู่ ได้บรรจุไมโครเวฟลงไปหนึ่งเครื่อง ค่ำคืนนี้ก็เป็นค่ำคืนที่9ค่ำคืนที่9แล้ว ซึ่งเราจะมีพรุ่งนี้เพียงอีกหนึ่งคืนเท่านั้นแต่รถมอเตอร์ไซค์ของเรายังมีเหลืออยู่อีก3คัน เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมาถ้าอยากร่วมรางวัลต่อไปเป็นตู้เงินหมายเลข10วันนี้ ก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมาได้มาร่วมเป็นสักขีพยานในการใส่รางวัลของเรา ท่านจะได้เห็นว่าเราใส่จริงเราแจกท่านจริงๆ เพราะฉะนั้น ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาสามารถร่วมเป็นสักขีพยาน กับร้านนาวากาชาดกิ่งกาชาดอำเภอบ้านนาสารก็ได้เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมาท่านจะได้เห็นท่านจะได้ทราบว่าร้านเราไม่มีหน้าม้าร้านเราแจกจริงๆ ผู้โชคดีได้รับไปจริงๆเราไม่มีหน้าม้าเราไม่มีการจ้างโรงงานมาเอารางวัลไป พ่อแม่พี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมาแวะเวียนกันมาดู เพื่อเป็นสักขีพยานกันก่อนว่าเราใส่รางวัลกันจริงๆรางวัลต่อไปเป็นทีวีหมายเลข9ทีวีหมายเลข9ได้รับการสนับสนุนจากแผนที่เรือนไทยคือ เป็นทีวี32 นิ้ว ทีวี32 นิ้ว 20 บาทเท่านั้น